โอเค อยู่กับผม First Forever กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์พูดคุย เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการแข่งเบเบ Supper Cup กันนั่นเองนะครับ ที่ผมชนะเลิศมานะครับ โอเค ก็ตอนนี้ผมก็ลงไอ้นี่ไปแล้วนะ ลงเอ่อคลิป คลิปที่ไปแข่งแล้วนะครับ อืม ผมลงไปแล้วนะ คลิปที่ไปแข่ง อืม เออ ใช่ อย่างนี้แหละ ตอนนั้นพี่วิน เดี๋ยวแชร์ก่อนนะ ต้องแชร์ตามคนเข้ามา สวัสดีครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์หน่อยนะครับ จะได้เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ โอเค เอ่อ คุณที่เข้า คุณที่เข้ามาหนึ่งคนนี่ชื่อว่าอะไรครับผม โอเค เข้ากันมาแล้วนะครับสองคน ฝากแชร์เข้าไปในกลุ่ม เอ่อเบเบดเบิร์ดหน่อยนะครับ ไปเปิด เดี๋ยวไปเปิดไฟแป๊บ อืม วันนี้บรรยากาศดีเว้ย เหมือนฝนจะตกเลย <laughs> แต่วันนี้ก็เดี๋ยวระหว่างรอผู้ชมเข้ามาเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนนะ ผมไปเอาอ่าของ ไอ combo ที่ผมใช้แข่งแล้วก็ แล้วก็เอ่อถ้วยรางวัลมาก่อนนะครับ โอเค โอ้ยโอเคนะครับก็มาแล้วนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นเบเบสีทอง ที่ผมเอามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับนี่ แล้วนี่ก็จะเป็นเบเบดนะครับ เอาหายไปไหนกันหมดแล้วนี่ เฮ้ยเหนื่อย รีบรีบไปเอาของมาไง เลยเหนื่อย โอเค นี่ก็จะเป็นเอ่อของที่ผมเดี๋ยวจะเอามารีวิวนะครับนี่นี่นะครับสองอันนี้ นี่ก็จะเป็นอ่ายูเนียนเดียบลอสแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าลอร์ดอะคิลิสนะครับซึ่งผมแกะมาแปะสติกเกอร์แล้วนะครับเมื่อคืนนะครับ แล้วก็จะมีเอ่ออีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซต เซตของไอเนี่ยเอ่อภาคเมทัลนะครับที่เอามารีเป็นเบิร์สนะครับที่มันแพงๆอ่ะเออนั่นแหละ ผมผมได้บัตรกำนันมาผมก็เลยเอาไปซื้อนะครับ นี่ครับนี่ นี่สองตัว สองตัวที่ผมแกะออกมาประกอบประกอบแล้วก็เอ่อติดสติกเกอร์แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ สวยมากสองตัวนี้เป็น limited นี่ครับนี่ก็คือเอ่อ เบสีทองนะครับนี่ สวยมาก และนี่ก็จะเป็นเอ่อถ้วยรางวัล ของการแข่ง Supper Cup เบเบ Supper Cup นะครับนี่ ก็ถ้าเอาตรงๆนะจริงๆผมคิดว่าอ่า ผมคิดว่า ตอนไปอ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะได้แน่นอนเว้ย คือแบบ ยังไงก็ไม่ได้อ่ะห้าสิบกว่าคนอ่ะคิดดูดิ ใครใครเขาจะไปได้อ่ะแต่ว่า มันเรื่องแบบ โชคด้วยแหละมั้งก็เลยก็เลยเอ่อก็เลยได้นะครับอืม ก็ combo ผมก็ดีดีอยู่นะครับก็ คือตอนนั้นน่ะตอนตอนสุดท้ายอ่ะก็เกือบแพ้แล้วนะครับแต่ว่าก็ได้ Brave Valkyrie ช่วยเอาไว้นะครับเออ ดีก็ตกสนามได้เฉยเลยอ่ะเออ เออ นี่นะครับกล่องที่เอาไปใช้นะครับ นะครับตัวแรกตัวแรกที่แบบว่าแบกแบกเลยอ่ะเออก็คือนี่นะครับ Tempest Solomon นะครับนี่ combo เนี่ยตัวแบกตัวแบกเลยอ่ะเออ <laughs> เนี่ยตัวแบกเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเอ่อ World Speed Run นะครับใส่ Devil Drift นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบกเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปที่เอาไปลงด้วยแล้วก็ไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่ก็คือเอ่อ Perfect Phoenix นะครับแต่เป็นสีนี้นะก็คือผมไม่มีสีแบบ เข้าๆกันนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นสาย Attack ก็คือสาย Attack ในนี้ผมจะมีอยู่แค่สองตัวนะครับก็จะเป็นเอ่อตัว Late Longinus นะครับนี่ Combo Original นะครับ แล้วตัวสุดท้ายเป็นตัวที่ทำให้ผมพลิกแพลงเกมแล้วกลับมาชนะได้ก็คือ Brave เอ่อ Brave อะไรนะ Brave Lucifer นะครับเป็น ชิปเป็น Lucifer ทู นะครับ แล้วใช้ตัว Ultimate Reboot Dash ที่ได้ที่ได้จากอ่าเซตเซตของ Apocalypse นะครับอืม นี่นะครับก็คือ combo combo ของผมนะครับนี่ ก็มาบอก combo เดี๋ยวจะไปทำคลิป ทำคลิปบอก combo แบบแบบแยกอีกทีหนึ่งนะครับอืม สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งท่านที่เข้ามานะครับก็ เมื่อกี้นั่งพูดคนเดียวอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับเออ เข้ามาแล้วก็แชร์แชร์ตามคนเข้ามาด้วยนะครับ ไม่มีใครเข้าเลยอะเอาจริงดิ แล้วก็เอ่อที่ชูดที่ผมเอาไปใช้ก็จะเป็นเอ่อ ที่ชูดอันนี้นะครับสองอันนี้ก็จะเป็น ที่ชูดของ ลองกินุสก็คือเป็นที่ชูดของลุยนะครับนี่เป็นสีเข้าๆเลยแล้วก็จะเป็นที่ชุดของเอ่อ เอ่ออะไรนะชูนะครับคุเรไนชูนะครับอืม ก็ ที่ชุดที่ชุดของชูก็จะใช้เป็นแบบอย่างนี้นะครับเป็นเป็นอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย มันถ้าเกิดถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยมันจะใช้ลาชุดง่ายกว่าก็คือจะ เวลาชุดก็จะทำท่าอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะมันจะมันจะคุมง่ายกว่านะครับแล้วก็อย่างเงี้ย คือคือมันจะดึงได้แรงกว่านะครับ ส่วนที่ชุดของของสีเอ่ออะไรนะของหมุนซ้ายผมผมจะใช้แบบนี้นะครับเพราะเวลาใช้แล้วชุดของหมุนซ้ายมันต้องมันต้องเอียงอย่างนี้ไปข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดมันมันไม่สามารถเอียงอย่างนี้ได้นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเอียงอย่างนี้เวลาฝั่งเราอ่ะที่ที่ แบบว่าสนามอ่ะถ้าเกิดเราเราอยู่ตรงที่มันสามารถตกได้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเอียงอย่างเงี้ย เวลาชุดมันจะตกลงไปสนามเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้ไม่ควรไม่ควรจะใช้เป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนของชูอย่างนี้นะครับไม่ไม่ควรจะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ผมก็เลยทำอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้ถ้าเกิดใช้ก็ชูดแบบเบาๆนะครับ ชูดแบบ ค่อยๆชูดก็คือจะจะจะใช้ชูดกับสปิแกนนะครับ ก็สปิแกนก็เอ่อ ตัวแบกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ใครๆหลายๆคนใช้เลยนะครับแล้วก็ตอนแข่งรอบงูกินหางก็ก็โดนโดนแบนด้วยนะครับสปิแกน <laughs> นี่ครับ นี่ นี่ครับทองอลามโอ้โห ยิงยิงอยู่ตรงไฟด้วยนี่โอ้โหเหลืองแสง โอ้โห คือตัวนี้ผมเอาลองเอาไปชูดแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็สวยสวยมากเลย นี่ มันสามารถเอาชิ้นส่วนออกมาได้นะครับ ก็คือบิดบิดอย่างเงี้ยก็เหมือนเดิมอะเอาออกมาได้นะครับ คือชิ้นส่วนมันจะไม่เหมือนโกเทอร์โบแบบธรรมดานะครับเพราะว่ามันจะเคลือบทองแบบวิ่งวับวิ่งวับมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ ขยับเองได้ไงวะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ หยิบวับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่สามารถเอาชิปออกมาได้อะคือผมพยายามเอาชิป ชิปออกมาตั้งหลายครั้งละ แต่มันเอาออกไม่ได้ ก็ไม่ไม่อยากจะเอาชิปออกหรอก เพราะว่ากลัว กลัวว่ามันจะเอ่อถลอกนะครับ ก็ถ้าผู้ชม สองท่านที่เข้ามาก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ จะถามเรื่องเบเบดอะไรก็ได้ครับ ผมยินดียินยินดีตอบอยู่แล้ว ถ้าเป็นเรื่องที่ผมรู้ผมตอบอยู่แล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมามามาดู combo combo ตัว นี้กันดีกว่า ตัวนี้ก็ผมซื้อได้ในงานนะ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ซื้อจากจากบัตรกำนัลนะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น Union Diabolos นะครับ จะเป็นอ่า base จะเป็นของ Union ส่วนชิปจะเป็นของ Diabolos ร่างแรกนะครับ แล้วก็มันจะให้เหล็กเอ่อเหล็กศูนย์ศูนย์สีแดงมานะครับ แล้วก็จะให้ frame เป็น frame เอ่อ frame E นะครับ เป็น frame ของอ่าอะไรนะ frame ของอะไรวะ เอ่อจำไม่ได้อะตัวสีฟ้าๆที่ที่พี่วินชอบอะเออ นั่นแหละ นี่นะครับ แล้วก็จะได้เป็นแบริ่งสีแดงมานะครับ คือผมชอบแบริ่งสีแดงมาก เพราะว่ามันเข้ากับตัวไอ้นี่เอ่ออะไรนะสปิกันนะครับ ผมจะเอาไว้ใส่กับหลอดสปิกันนะครับ ก็คือจริงๆก็อยากก็อยากก็อยากเอาไปเล่นนะ เพราะมันสวยดิ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็กลัวก็กลัวมันถลอกอ่ะ เออ แชทสด โอเค สวัสดีคนดูสามคนด้วยนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อตัวหลอดหลอดอะคิลิสนะครับ ก็จะเป็น base จะเป็นหลอดนะครับ เป็น base ของตัวสปิกันนะครับ แล้วก็จะเป็นชิปชิปจะเป็นตัวอะคิลิสสีฟ้านะครับ สวยดีนะครับ แล้วก็จะได้เอ่อเป็นเหล็กเอ่อ เหล็ก พี อาร์ นะครับ ที่ได้จากที่ได้จาก random นะครับ random ของภาค จี ที ที่มากับเอ่ออะไรนะเนเกตเนเกตสปิแกนนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวของเอ่อ อะไรนะ Quick Dash นะครับนี่ Quick Dash สีฟ้านะครับ โคตรสวยเลยนะครับ ทำอะไรอีกเดียไม่รู้จะเอาไม่รู้จะทำอะไรละตอนนี้ คนก็ไม่คอมเมนต์กันถามอะไรกันเลยนะครับ ไม่คอมเมนต์หรือผมไม่เห็นวะเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่อง อืมน่าจะใช่คือ ผมน่าจะไม่เห็นแชทเองนะครับ ขอโทษทีเดี๋ยวเปิดเปิดดูในเครื่องนี้นะเออ สวัสดีคุณฟุกนะครับก็ สวัสดีคุณฟุกนะครับก็เออเดี๋ยวไปเสียงกัน แล้วก็สวัสดีคุณคุณอะไรนะ คุณบ้องลอง <laughs> โคตรเก่งผมเหรอครับเออ ทำคลิป เด็ก ห้าจี ตัวที่ใช้เป็นแชมป์หน่อยครับ ได้ครับผมเดี๋ยวผมทำนะครับ อะไรวะเนี่ย อะไรเก่งไหมครับไม่รู้ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก โอเคมีอะไรอยากจะถามผมไหมครับเรื่องคอมโบเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอธิบายซ้ำอีกรอบก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีคนเข้ามานะครับ อยู่เงียบๆ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไลฟ์ตอนดึกอีกแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ คุยกันไปก่อนนะครับ มีอะไรอยากจะถามไหมครับ เรื่องคอมโบอะไรอย่างนี้ ผมตอบได้ผมตอบได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดตกหล่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมจำไม่ได้หมดหรอกชื่อชื่ออุปกรณ์อ่ะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับเออ ก็บอกสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง First Forever นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเบเบดหรือว่าเป็นคลิปกันดั้มหรือว่าเป็นคลิปอื่นๆก็ตามนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเรื่อยๆนะ ดูเหมือนว่าคนน้อยมากหรือคน เอ๊ะหรือว่า คนเขาไม่อยากกินกันก็ไม่รู้ What? พิมพ์อะไรอ่ะคุณฟุก ไม่มีคนเข้ามากันเลยเหรอ โอ้ยไม่มีใครก็ทุยไม่มีใครเข้ามากันเลยเหรอ เออคลิปไอ้นี่คลิปไอ้ที่ผมลงแข่งไอ้ part สองไปดูกันยัง part หนึ่งกับ part สองอ่ะดูกันยัง เอออ่ะกลายเป็นมอนแหละเออ โอเคนะครับเดี๋ยวเออ เดี๋ยวผมไปแล้วเออ พอดี สงสัยจะไลฟ์ผิดเวลาไปหน่อยไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะครับอืม แจกถ้วยรางวัลเลยครับ บ้าบอ ใครจะแจก ถามจริง โอ้โห ความภาคภูมิใจขนาดนี้ ขายก็ไม่ ขายก็ไม่ขายหรอกบอกเลย เอ้ย ผมยังไม่ได้ดู คลิปลงแข่งเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังดูอยู่ ดูไลฟ์อยู่ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวใกล้จบแล้วแหละไลฟ์อ่ะเออ เดี๋ยวค่อยไปทำคลิป combo สอน combo อีกที ไม่ดิ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวอันนี้รีวิว limited สองตัวนี้ แล้วก็จะเป็น limited set ของ Metal Metal Fight นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำรีวิว แล้วก็เอ่อทำ สรุปไม่ทุย ทำ combo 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 ห้า ห้า จี นะครับ นี่เป็น combo เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเป็นเจาะรายละเอียด combo ที่ผมใช้ไปแข่งให้ดูนะครับ ทุกคนจะได้เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ โอเค แล้วก็จะทำคลิปสอนวิธีชูต สไตล์ของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็สำหรับ ไลฟ์นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ก็เออ ถ้าถ้าคนถ้าคนยังอยู่อะนะ ถ้าคนยังอยู่ก็ยังไม่ได้ลงหรอก เออ ก็ก็ยังอยู่อย่างนี้แหละ เออ โอเค ก็เดี๋ยวไปละ ไว้เจอกันใน เอ่อ คลิป คลิปรีวิวแล้วกันนะครับ โอเค เอาละครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บาย